หนูผ่านเรื่องวัยรุ่นที่หนูมีความรักแล้วหนูก็อกหัก แล้วมันทำให้หนูเสียทุกอย่าง แล้วมันทำให้หนูรู้ว่าใครอยู่ข้างหนู Thank you ค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกดีใจค่ะที่หนูสามารถทำได้ แล้วก็เป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำได้ แล้วก็คงจะเป็นคนเดียวที่ทำได้ทั้งสามกติกาค่ะ
Uh, thank you so much. I feel very proud and happy that I have achieved the three sports world title today. I, I think I'm the only woman, and I think the, it's the, I'm the first person who achieved this title.
รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ที่เป็นพี่แองเจล่าลีมาเอามาให้เอง รู้สึกว่าเหมือนเขาส่งต่อตำแหน่ง เพราะว่ายังจำจำไฟต์สุดท้ายได้ที่ที่ต่อยกับแก แกบอกว่า เออหนูจะเป็นแชมป์คนต่อไป ซึ่งดีใจที่เป็นแกที่มอบเข็มขัดให้ค่ะ
I was very overwhelmed because um, it's like Angela herself passing on her belt to me to receive this champion title. And I remember the last time I had a fight with her, she told me herself that I will be the next champ, which is, I feel very honored about that.
ยกแรกไม่น่าจะมีนะ ยกแรก ยกแรกส่วนมากเขาแค่แบบว่า พยายามเข้าถึงตัวเราแล้วก็ดันเราเข้ากรงแต่ว่าเราป้องกันได้ก่อนแค่นั้น
ที่ล้มค่ะที่เหมือน
ยกอันนั้นยกสอง
อ่า okay. So I I think the first round it was just we um just reading each other. We were like standing. I think you mentioned you mentioned about the second round, right? When I tripped myself and fell down, and that's when she came over to me.
ยกยกสองให้หนูพูดไหมโอเคยกสองจังหวะหนูเตะขาค่ะ แล้วเขาต่อยมาโดนอยู่ช่วงเนี้ย แล้วก็เลยเสียหลักล้มไป แล้วก็พอพอมันอยู่ใน ground game อ่ะ เราเราเราเป็น full guard เขาก็ต่อยเขาสามารถต่อยเราได้ เราก็เลยต้องจับจับแขนเขาจับคอเขาแต่มันพลาดจังหวะที่แบบว่า ไปโดนเบ้าตาโป๊กก่อนโป๊กแล้วก็ปุ๊บปุ๊บเหมือนจูเนียร์เลย
So in the second round, as you can see, it's like um she punched me in in the chest on the my right side. So that's how I fell down, and she was able to like tackle me on the ground game. We were um I was on my full guard, so that's that's how I like defend myself, and that's how she kept punching me in the face, as you can see now.
รู้สึกเสียดายค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันเข้าทรงหมดแล้ว รู้สึกแค่เสียดาย ถ้าเวลามันต่ออีกหน่อยนึง หนูน่าจะได้ submission ในไฟต์นี้
So um, she felt like it's very unfortunate that the time was over. The bell rang before she, she was able to armbar Ham So-hee in the in the second round. Otherwise, it would have ended like the other way.
หนูกับสมิลาก็ฝึกด้วยกันค่ะ ตรงที่ว่าเราเราซ้อมเวลาเดียวกัน แล้วก็วันอาทิตย์เราก็ไม่ได้หยุดเราก็ซ้อมด้วยกัน แล้วก็ช่วงที่มันมีลงนวมอะค่ะ หนูก็จะลงนวมกับสมิลาสมิลา ก็จะเป็นคู่ต่อยให้หนูหนูก็จะเป็นคู่ต่อยให้สมิลาค่ะ ซึ่งมันฝึกกับหนูตรงที่ว่าหนูจะต้อง movement ค่อนข้างมาก เพราะว่าสมิลายาว แล้วสมิลาก็พยายามจะ pressure หนูให้มากที่สุด ส่วนไฟต์ไฟต์นี้หนูเตรียมตัวคือไฟต์เนี้ยหนู หนูซ้อมเรื่องมวยไทยมาเยอะพอสมควร หนูซ้อมศอกมาแต่หนูไม่ได้ใช้ศอกเลย แต่ว่าไฟต์ไฟต์เนี้ยหนูเตะค่อนข้างเยอะ ไฟต์นี้หนูรู้สึกว่า การใช้การใช้ใช้เตะของหนูน่ะดีดีขึ้น
So before this fight, I trained back at a camp with Samila. Um, we train Muay Thai together. Uh, she um, and I will always training at the same time. Even on Sunday, we also train together. We don't go out or have any days off. And for this fight, uh, pretty much I train for Muay Thai. I also work on my elbow, which I didn't use in this fight at all. But overall, I, I train a lot on, on Muay Thai with her in order to prepare for this fight.
ยังไม่มีค่ะ ตอนนี้ขอพักก่อน ขอเบรกก่อน
Uh,
ให้ไปรักษาร่างกายก่อน แล้วก็ให้เวลากับตัวเองกับครอบครัวก่อนค่ะ แต่ว่าใครก็ได้ค่ะ หนูหนูต่อยได้หมดค่ะ
Um, at the moment, I'm not thinking of anyone next. I would like to take a break, rest, and spend time with my family first. Um, but actually, I would love to fight with anyone, anyone that's on the way. I don't really mind. Yeah.
ของหนูถ้าจะมีเรื่องก็น่าจะตั้งแต่เด็กที่หนูซ้อมมวยมา ครอบครัวหนูยากจน หนูเลือกมวยเพราะว่าหนูอยากได้ตังค์แล้ววันนี้หนูทำมันได้ แล้วก็หนูผ่านเรื่องวัยรุ่นที่หนูมีความรักแล้วหนูก็อกหัก แล้วมันทำให้หนูเสียทุกอย่าง แล้วมันทำให้หนูรู้ว่าใครอยู่ข้างหนู ก็มีแค่ครอบครัว แล้วก็ แล้วก็ค่ายมวยแฟร์เท็กซ์เท่านั้น ซึ่งซึ่งซึ่งคนกลุ่มเนี้ยทำให้หนูมีวันนี้ได้
So my fight story would be since my childhood. Um, my family, when, when I grow up, we were poor and we didn't have a lot uh, in financial. So also when I was teenager, I had a like very harsh uh, heartbroken that got me nothing left. That's how I realized that I only got my family. My family is all I had, and they'll always be there for me. And also, Fairtex is my family as well, apart from my actual family. So that's that's what my, my fight story is about.